สวัสดีครับ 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 สมาชิกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ทุกๆท่านแวะเข้ามาชมนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็คือช่อง วันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะเป็นการลงทุนแล้วก็มีคลิปต่างๆแทรกเข้ามาด้วยนะครับ ถ้าสมมุติว่าวัน เสาร์อาทิตย์ก็จะหยุดพักผ่อนแล้วก็จะเป็นคลิปต่างๆที่ชมทุ่มชมสวนเกษตรกรลงทุนค้าขายอะไรพวกนี้ผสมไปนะครับเสาร์อาทิตย์นะวันหยุดนะก็จะมีหลายๆคลิปมาลงให้ป้อนทุกๆท่านส่งถึงเสิร์ฟถึงบ้านเลยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ก็ โปรดเข้าใจว่าอันนี้เป็นช่องการลงทุนนะครับก็ขอให้ท่าน พิจารณานะครับก่อนที่จะนำไปลงทุนนะการลงทุนมันก็มีการเสี่ยงเป็นธรรมดาก็มีได้มีเสียมีเสี่ยงมีอะไรๆสารพัดอย่างนะก็ขอให้ทุกท่านพิจารณานะครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่30นะครับวันศุกร์แล้วก็วันสุดท้ายของสัปดาห์แล้วนะก็จะมีหุ้นต่างๆพอลงทุนได้อยู่ ประมาณนี้สำหรับเช้าวันนี้ก็จะมานำเสนอ นิเคอินะครับนิเคอิก็คือหุ้นญี่ปุ่น หุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ หุ้นจากประเทศญี่ปุ่นก็จะมา ให้ท่านลงทุนแล้วก็ลุ้นลมแล้วก็ศึกษาดูนะครับตัวเลขนะ แล้วก็มาว่า เมื่อวานนี้มันออกอันนั้นนะเมื่อวานนี้มันออก194นะครับ194แล้วก็57นะ194 57ก็ วันนี้ก็จะมานำเสนอเลยนะครับเด่นเช้านะนิเคอิเด่นเช้านะสำหรับ คนที่จะ นำไป ลงทุนบนนะครับเฉพาะบนนะ จดไว้เลยนะครับ1 2 3 4 5นะครับบนนะบนนะ1 2 3 4 5 1 2 3 4เด่นรองเด่นที่สุดนะครับสำหรับ5ตัวรองนะสำหรับท่านที่ได้เลข1 2 3 4 5มาเนี่ยก็เล่นบนเลยนะครับจัดการบนเลยนะลงทุนบนเลยนะครับเพราะว่าเลข1 2 3 4 5นี่จะมาบนนะครับก็ขอให้นำไปวิ่งไปลูดก็ได้นะครับให้เลือกเอาสักตัวหนึ่งหรือ2ตัวหรือ3ตัวก็ได้นะครับลูดข้างบนนะประมาณนี้1 2 3 4 5เน้นบนนะครับ แล้วก็เราก็มาว่าเด่นกันทางนี้ เด่นเช้าวันนี้นะ เด่นเช้าวันนี้นะครับ เด่น1 2 3นะครับ1 2 3นะอันนี้ใครจะไป เล่นบนก็ได้เล่นล่างก็ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วจะให้เน้นบนแล้วก็กันล่างไว้ด้วยนะครับ1 2 3นะ1 2 3นี่คืออีกเช้า1 2 3ก็ไป เน้นบนนะครับเน้นบนกันล่างนะ1 2 3นะ คราวนี้ อะไรจะมาคราวนี้ ขอเลือกนะขอเลือก1กับ2นะครับ1กับ2นะ1กับ2แล้วก็ขอเลือกเน้นๆให้ก็แล้วกันเน้นๆให้ก็คือ2นะครับ2ชอบส่วนตัวนะอันนี้2นะ ท่านวิธีเล่นนี่ท่านควรจะเล่น2แถวนะ1กับ2หรือไม่งั้นก็2กับ3หรือว่าสายสุดท้ายก็คือ1กับ3นะครับเล่นสัก2หางนะ2หาง2หางก็คือกันไว้อย่าเล่นสายเดียวอย่าเล่นตัวเดียว เล่น2ก็คืออย่าเล่น2ตัวเดียวก็ควรจะเล่น2 3หรือ1 2ก็ได้นะครับกันไว้นะ ประมาณนี้การลงทุนให้ลงทุนนะครับไม่ใช่ให้เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ นอกจากใครที่มีโชคมีดวงทางการ เสี่ยงแบบนี้ค่อยค่อยลงไปนะครับประมาณนี้ ก็ขอให้ ทุกท่าน พิจารณากันแล้วกันนะครับ1 2 3นะ แล้วคราวนี้เราก็มาว่า คู่เจาะกันนะครับคู่เจาะกันนะ คู่เจาะ ก็จะมีเตรียมปากกากระดาษปากกากระดาษแต่ก็จะมีภาพนิ่งลงให้อยู่นะ สำหรับคนที่ใจร้อนรีบๆเอาไปวิเคราะห์ก็เตรียมกระดาษกับปากกาดินสอ ก็ได้นะครับ จัดไปนะ2สาย2ก่อนนะครับเอาเน้นๆก่อน2 6 2 7 2 8 20แล้วก็ลอง29นะครับ สำหรับ1นะครับ16 17 18 10 19นะครับ19คือตัวรองนะสาย9คือตัวรอง19 29คือตัวรองนะ สำหรับตัวกันนะอันนี้กรณีพิเศษตัวกันเนี่ย3เนี่ยให้มองก่อนเลยนะคือมันคือตัวกันตัวที่ไม่ถูกเลือกอ่ะให้มองก่อนเพื่อที่จะเอาไปตัดยอดก่อนก็คือ มีอาจารย์ไหนให้3ไหมบ้างไหม หรือชอบ3บ้างไหมหรือเราหัดคิดหัดทำเนี่ยมันได้3ไหมถ้าเกิดได้ตรงกันละก็คือจัด ในที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องมีตัวกันตัวรองตัวเด่นก็คือชอบตัวไหนในนี้ก็คือเด่นทั้งหมดเลย บอกว่าตัวกันคือ3 3มันอาจจะเป็นเด่นก็ได้นะครับก็จัดไปตามนี้นะการลงทุนนะครับ36 37 38 30ลอง39เหมือนกันนะครับ อันนี้ให้19 29 39เป็นตัวรองเนี่ยมันก็ไม่แน่เสมอไปนะครับลองเอาไปชนหรือเอาไปชอบเอาไปอะไรกับอื่นมันอาจจะมาก็ได้มันอาจจะมาทางนี้ก็ได้อาจจะเป็นตัวเต็งก็ได้ เพราะว่าให้เลขนี้คนแห่ไปแทงเลขนี้หมดซื้อลงทุนตัวนี้ทางนี้ไม่มีคนซื้อบ้างไม่มีคนเอาบ้างมันอาจจะมาก็ได้โชคอ่ะมันมักจะลอดจะหลบจะอะไรสารพัดอย่างวิธีการของเขาอ่ะ สรุปแล้วก็คือ1 2 3จับคู่กับหรือว่าวินกับอันเดียวกันนะครับจับคู่กับ6 7 8 0ลอง9นะครับ นะครับ1 2 3นะครับ1 2 3 1 2 3วิน จับ คู่ 6 7 8 0 9พอจะเข้าใจไหมครับ1 2 3นะจับคู่กับ6 7 8 0ลอง9นะครับ จับคู่ก็คือวินนั่นแหละไปกลับ ไปกลับไปกลับ ไปกลับ1 6 1 7 1 8 1 0อะไรแบบเนี้ยไปกลับด้วยนะเน้นบนนะครับกันล่างนะครับแต่มันจะมาตามสูตรไหมเพราะว่า1 2 3 4 5มันเป็นบนนะมันมาชนกันกับบนก็เน้นบนเลยนะครับเน้นบน ถ้าเกิดคนที่รอบคอบหน่อยก็อาจจะลงล่างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่จะเน้นบนกันนะครับ สำหรับ เช้าวันนี้นิเคอิก็มีเท่านี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับสมาชิกใหม่สมาชิกเก่าที่แวะเข้ามาฝากกดติดตามไว้นะครับกดถูกใจไว้ด้วยแล้วก็เราก็จะได้พบกันอีกนิเคอิบ่ายนะครับ นิเคอิบ่ายตอนนี้ก็ ตอนที่ช่วงบันทึกวิดีโอเนี่ยมันก็ยังเช้าๆอยู่ตี 4 ตี 5ประมาณนี้แหละ อาจารย์ก็จะตื่นแบบนี้ทุกวันเลยตื่นแต่เช้าทุกวัน มาคำนวณเลขบ้างอะไรเงี้ยคำนวณเลขประมาณนี้ ขอให้ท่านจงโชคดีนะครับเช้านี้มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับสวัสดีครับ